ธุรกิจก็สบายดีครับก็
สบายดี
ใช่มันเป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ถือว่ายอดขายก็เป็นที่น่าพอใจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมายตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่าหมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ยมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจในในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยนี่มันก็มันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้
ธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ธุรกิจก็สบายดีครับก็
สบายดี
ใช่มันเป็นวิตามินมันต้องกินแล้วมันดูสุขภาพดี
ธุรกิจอะไรดี เออ
เออ
เอ่อตรงนี้มีบูธนะครับถ้าพี่ๆแบบว่า
ได้ชิมกินแล้ว
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ใช่กินมา
โอเคครับ
ใช่บลูเบอรี่ดีสุดหวานน้อย
ครับดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาเลยนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
เออทำยังไงบ้างมันได้ประมาณสองสามเดือนแล้วป่ะตั้งแต่เปิดตัว
ไม่ถึง เอ่อ อีกอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะห้าเดือนแล้วครับผมใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่ที่ น่าพอใจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับผม ก็ยังต้องยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงไปแล้ว
เอ่อ
หรือเปล่า
อย่างอย่างครับเป้าปีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้พันสี่เป็นยังไงบ้างมัน
พันสี่ร้อยล้านพันสี่ร้อยล้าน
ชอบมาก
<laughs> กำลังกำลังเดินทางไปครับใช่ใช่ครับกำลังพ้ยายามพยายามไปให้ถึงทีมโชคดีก็ที่มีโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
โอ ค่ะ
คนยังแซวอยู่มาเพราะว่าเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็ก็ก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
เอ่อ จริงๆอ่ะตอนแรกที่ที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็น เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกๆคน เขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เลยได้ได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทนใช่ครับแต่ก็ดีก็ดีถือว่าได้ ได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ยครับ
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
ก็
เพราะดูเหมือนแบบ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ไม่ไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลยไม่เลยครับผม
กับวงการบันเทิง
มันยังมันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น ซี อี โอท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ขอบขอบคุณขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจในใน ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยนี่มันก็มันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้ เยอะมาก
ความเครียด